อ้ายอยากไปหาปานใดสิลาน้อโควิด นั่งก็คิดนอนก็คิด ยามวิกฤตยิ่งคิดถึงนาง คิดฮอดเจ้าเด้อกที่เพแตกม้าง อยากไปเยี่ยมนาง แต่โดนปิดทางเสียแล้วแก้วตา อุกใจหลายเด้ทุลักทุเลอยู่กับหม้อง ซอมเบิ่งใจเจ้าของ อยู่แต่ห้องขังไว้คือปลา ปานคนติดคุกนอนอมทุกข์ตลอดเวลา จักปานใดน้อจั่งสิลาโรคผีโรคห่าไวรัสโควิด สถานการณ์ย้านตายใส่ปีนี้แท้ เที่ยวไหว้หาคุณพ่อแม่ ซ่อยลูกแหน่ให้รอดชีวิต จักโรคอิหยังย้านฮักข้อยพังญ้อนภัยโควิด คิดฮอดก็ได้แต่คิดโรคมันความฮิต จึงต้องทำใจ หมอเอ๋ยหมอ ค้นคว้าพ้อยาแล้วติ อย่าปล่อยเอาไว้จั่งซี้ เดี๋ยวสิมีเหตุการณ์บานปลาย คิดฮอดคนฮักอยากไปหาก็ไปบ่ได้ ผู้สาวอย่าฟ้าวเปลี่ยนใจ คิดฮอดแปรตาย อยากไปหานาง สถานการณ์ย้านตายใส่ปีนี้แท้ เที่ยวไหว้หาคุณพ่อแม่ ซ่อยลูกแหน่ให้รอดชีวิต จักโรคอิหยังย้านฮักข้อยพังญ้อนภัยโควิด คิดฮอดก็ได้แต่คิด โรคมันความฮิตจึงต้องทำใจ หมอเอ๋ยหมอ ค้นคว้าพ้อยาแล้วติ อย่าปล่อยเอาไว้จั่งซี้ เดี๋ยวสิมีเหตุการณ์บานปลาย คิดฮอดคนฮักอยากไปหาก็ไปบ่ได้ ผู้สาวอย่าฟ้าวเปลี่ยนใจ คิดฮอดแปรตาย อยากไปเยี่ยมนาง